เรานี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยทำแบบเนี้ย เราจะได้ไปทำอย่างอื่นได้ด้วย
โมเดล ชีต้าหลานป้า หายไปไหนกันหมดเนี่ย
พี่แอนสวัสดีค่ะ จะมาทำไมไม่บอกก่อนนะคะ
ทำไมฉันต้องบอกด้วยอ่ะ นี่มันบ้านน้องชายฉัน แล้วนี่น้องชายฉันกับหลานสาวฉันเนี่ย หายไปไหนกันหมดอ่ะ
อ๋อพอดีว่าเดลเขาพาชีต้าไปซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะเดี๋ยวก็คงกลับมาแล้วค่ะ
เหรอ แล้วนี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อย่างปลาทับทิมอะค่ะพอดีว่าชีต้าแกอยากกินฉันก็เลยย่างให้
แล้วทำไมต้องเอาปลาไปเสียบพัดลมแบบนั้นด้วยอ่ะ
อ๋อ ก็ ฉันมีหลายอย่างที่ต้องทำอะค่ะ ถ้าทำแบบเนี้ยจะได้ไปทำอย่างอื่นได้ด้วย
มีหลายอย่างต้องทำงั้นเหรอ ฉันไม่เห็นว่าเธอจะทำอะไรเลย วันๆเนี่ย เธอก็อยู่แต่บ้านเฉยๆ ปล่อยให้น้องชายฉันเนี่ยต้องทำงานหนักอยู่คนเดียว ส่วนเธอเนี่ยก็ไม่เห็นทำอะไรเลย
พี่แอน
หรือว่าไม่จริง เธอเนี่ย จ้องจะจับน้องชายฉัน ปล่อยให้ตัวเองท้อง น้องชายฉันเนี่ยมันก็เลยต้องรับผิดชอบเธอไง เลยต้องแต่งงานกับเธอไง
ชีต้ากลับมาเห็นปลาทับทิมย่างถ่านเนี่ยต้องดีใจมากแน่ๆเลยอะ อ้าวพี่แอนยังไม่กลับบ้านเหรอคะ
ฉันจะกลับได้ยังไง ฉันยังไม่ได้เจอน้องชายกับหลานสาวฉันเลย
อ๋อเดี๋ยวอีกสักพักสองคนนั้นก็คงใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะค่ะถ้างั้นฉันขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ พี่แอนจะอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันไหมคะ
ถามแปลกๆ ก็อยู่สิ
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันทำกับข้าวเผื่อนะคะขอตัวก่อนนะคะ
น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
พี่แอน นี่พี่ทำอะไรอะคะ
ตาบอดหรือไง ก็เห็นอยู่ว่าทำอะไรอยู่อ่ะ
แต่ว่าปลาเนี่ยฉันย่างเอาไว้ให้ลูกของฉันกินนะคะ
ปลาแค่ตัวเดียวเอง จะห่วงอะไรนักหนาฮะ อีกอย่างฉันกินไปแค่ครึ่งตัวเอง
แต่ว่าพี่ควรขออนุญาตฉันก่อน
ทำไมต้องขออนุญาตด้วย เธออ่ะมันก็แค่คนอาศัย น้องชายฉันสิ เป็นเจ้าของบ้าน
ไป เอ้าพี่แอน
คุณป้า
ชีต้าหลานป้า คิดถึงจังเลย หลานคนสวยของป้า เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ทำไมหนูดูผอมแบบนี้ล่ะลูก หรือว่าแม่หนูเนี่ยเขาเลี้ยงไม่ดี
ชีต้า ขึ้นไปอาบน้ำไปลูก จะได้ลงมากินข้าว
พูดแทรกมาได้ยังไง ไม่เห็นเหรอว่าป้ากับหลานเขาคุยกันอยู่อะเสียมารยาทจริงๆ
ฉันพูดกับลูกของฉันค่ะ
บิล ทำไมป้าเหลือแค่ครึ่งตัวแบบเนี้ย
คุณก็ลองถามพี่สาวของคุณดูสิคะ ฉันเนี่ยย่างปลาไว้ให้ลูกของเรากิน แต่พี่คุณเนี่ยกลับมานั่งกินโดยที่ไม่ขอฉันเลยอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกมั้งกินไปแค่ครึ่งตัวเองนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเหรอคะ นี่ถ้าเป็นฉันกินเนี่ย คุณก็คงว่าแล้วสิ
บิล คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย ผมกลับมาถึงบ้านเหนื่อยๆคุณอย่าชวนผมทะเลาะได้ไหม ผมไม่ชอบเลยบิล
นั่นน่ะสิ เป็นเมียแทนที่จะสงบปากสงบคำ เป็นภาระทางกายยังไม่พอ ยังจะเป็นภาระทางใจให้ผัวอีก
โอเคค่ะ งั้นก็ตามนั้นเลยค่ะ อยากทำอะไรเนี่ยก็ทำเลยนะคะ ชีต้า ถ้าไม่ไปอาบน้ำเนี่ย ก็ไปล้างมือก่อนกินข้าวเนี่ยนะลูก
เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะไปไหน
คุณไม่ต้องห่วงนะคะ เชิญคุณนั่งกินข้าวกับพี่สาวของคุณตามสบายเลย
เดล ดูเมียแกนะ เสียมารยาทมากๆเลย ดูกิริยาท่าทางที่ทำกับพี่สิ
น่าพี่แอน ขอโทษแทนบิลด้วยนะพี่ เดี๋ยวไว้ผมตักเตือนบิลเองพี่ ไป กินข้าวกันดีกว่าทุกคน นี่ชีต้าไปล้างมือก่อนกินข้าวเลยจ้ะ ไปดูไปล้างกระเพาะ บิล เดี๋ยวคุณล้างจานเสร็จแล้วไปเตรียมชุดนอนให้พี่แอนด้วยนะ
อ้าว พี่สาวคุณจะนอนค้างที่นี่เหรอคะ
ใช่พอดีว่ามันจะค่ำแล้วผมไม่อยากให้พี่สาวผมขับรถค่ำๆมืดๆอันตราย
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันล้างจานเสร็จแล้วฉันไปเตรียมให้นะคะ
เดี๋ยว ผมขอคุณอีกเรื่องเดียวเลย คุณช่วยให้เกียรติพี่สาวผมบ้างได้ไหม ผมไม่ชอบเลยเวลาที่คุณทำกิริยาไม่ดีใส่พี่แอนน่ะ ผมขอเลย
แล้วเวลาที่พี่สาวของคุณเนี่ยพูดไม่ดีใส่ฉันอะคุณเคยตักเตือนบ้างไหมคะ
บิล นี่คุณจะชวนผมทะเลาะได้ไหม ผมยังไม่เคยเห็นพี่แอนไปทำอะไรให้คุณเลย มีแต่คุณที่ทำตัวไม่ดีใส่พี่แอนน่ะ
เดล คุณหัดทำตัวเป็นกลางบ้างนะคะเผื่อจะได้เห็นอะไรชัดขึ้นไม่ใช่เชื่อฟังแต่พี่สาวตัวเองไม่ฟังฉันเลยอะ
ก็ไม่แง่นี่ครับพี่แอนคือคนในครอบครัวผมพี่แอนคือพี่สาวผม แล้วผมจะฟังคนอื่นเพื่ออะไรอ่ะ นี่ ผมว่าคุณน่ะเอาเวลาทะเลาะกับผมไปล้างจานแล้วไปเตรียมชุดนอนพี่แอนได้ละ ไปซะ
เออ นี่จะไปไหนกันนะคะ
อ๋อวันนี้ไปเกิดพี่แอนนะครับก็เลยจะไปหาอะไรกินข้างนอกกัน
ชีต้าทำการบ้านเสร็จหรือยังลูก
ชีต้า ไม่ต้องทำหรอกการบ้านน่ะเดี๋ยวค่อยมาทำก็ได้เนาะเนี่ย เธอจะบังคับอะไรลูกนักหนาเนี่ยฮะไม่สงสารลูกบ้างหรือไง ชีต้าหนูไม่ชอบทำการบ้านใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ หนูไม่ชอบทำการบ้าน หนูเกลียดการทำการบ้าน แต่แม่ก็ชอบให้หนูทำ
ถ้าหนูไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ต้องทำนะลูก
พี่แอน พี่มาสอนลูกฉันแบบนี้ได้ยังไงอะเดี๋ยวชีต้าก็เสียคนกันพอดี
เดี๋ยว นี่คุณจะโกรธอะไรเนี่ยพี่แอนเขาพูดเล่น นี่อีกอย่างหนึ่งนะวันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่แอนด้วย แล้วทำไมอะครับลูกเนี่ยจะไปฉลองวันเกิดกับป้าตัวเองจะเป็นอะไรไปบิว ฮะ
ก็ได้ค่ะ งั้นรอแป๊บนะคะฉันไปเอากระเป๋าก่อน
เดี๋ยว จะเอากระเป๋าเอาไปทำอะไร
อ้าว ก็ไปกินข้าวข้างนอกไม่ใช่เหรอคะ
ฉันจะไปเฉพาะคนในครอบครัว ใครอนุญาตให้คนนอกไปด้วยไม่ทราบ
เอางี้แล้วกัน คุณอยู่ที่นี่แล้วกัน คุณก็ยังเหลืออะไรที่ไม่ได้ทำอีกเยอะเลยไม่ใช่เหรอ งั้นคุณก็ไปทำซะ ไปพี่แอนไปลูก
กระเป๋าสวยไหม ถูกใจพี่ที่สุดเลยอะโมเดล
ชอบมาหน้าพี่แอน ได้ เฮ้ย
เดลคะเงินในบัญชีเราจู่ๆมันก็ถูกถอนไปตั้ง100,000 บาทอะค่ะ
อ๋อ คุณใจเย็นก่อน ผมเป็นคนถอนไปเอง
ฮะ คุณถอนไปทำอะไรอะคะแล้วทำไมคุณไม่บอกฉันก่อน
เอ้า ผมถอนไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้พี่สาวผมเองอะ
นี่ คุณถอนเงินเก็บของเราไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบละแสนให้พี่สาวงั้นเหรอคะ
ก็ใช่ไงคุณ วันเกิดพี่สาวผมทั้งทีผมซื้อของขวัญให้พี่สาวผมไม่ได้เหรอ แล้วคุณเป็นอะไรทำไมต้องโกรธผมขนาดนี้ด้วยฮะ
คุณจะไม่ให้ฉันโกรธได้ยังไงคะนั่นมันเงินเก็บของเรานะเดล แล้วอีกอย่างฉันเคยขอให้คุณซื้อกระเป๋าให้ ใบละไม่กี่พันแต่คุณกลับไม่คิดจะซื้อให้ฉันเลย แล้วนี่อะไร คุณกลับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบละแสนให้พี่สาวของคุณ แบบเนี้ยคุณจะไม่ให้ฉันโกรธได้ยังไงอะ เดลคะกระเป๋าใบนี้สวยมากเลยอะฉันซื้อได้ไหมคะ
โอ้โหนี่บิวคุณจะบ้าหรือไงครับเนี่ย คุณจะซื้อของสิ้นเปลืองพวกนี้ไปทำไมครับเก็บตังค์ไม่ทำอย่างอื่นดีกว่าบิว
แต่กระเป๋าใบนี้มันแค่ 4,000 กว่าบาทเองนะคะอีกอย่างอ่ะกระเป๋าฉันมันก็ขาดแล้วด้วย
โอ้โหบิว เงินแค่4,000คุณพูดไปได้ไงเนี่ยครับ นี่คุณอย่าลืมนะว่าคุณมีลูกแล้วอ่ะทำอะไรจะซื้ออะไรก็นึกถึงลูกบ้างสิ
ก็ได้ค่ะงั้น ฉันไม่ซื้อแล้วก็ได้
นี่บิวคุณอย่าไปงี่เง่าได้ไหมนี่คือพี่สาวผมนี่คือคนในครอบครัวผมบิว
แล้วฉันไม่ใช่คนในครอบครัวฉันเป็นเมียคุณนะเป็นแม่ของลูกคุณ ฉันดูแลคุณดูแลลูกมาเกือบ10 ปีฉันไม่ใช่คนในครอบครัวเหรอเดว
นี่ หยุดได้แล้ว มีสิทธิ์อะไรมาว่าน้องชายฉันฮะแล้วทำไมน้องชายเนี่ยจะซื้อกระเป๋าให้พี่สาวเนี่ยมันผิดตรงไหน โมเดลน้องฉันเนี่ยเป็นคนทำงานหาเงินส่วนเธอเนี่ยอยู่แต่บ้านเฉยๆ แล้วมีสิทธิ์อะไรมาโกรธน้องชายฉันฮะ
พี่ไม่เคยมีผัวพี่รู้ได้ไงว่าเป็นเมียเนี่ยมันต้องอยู่บ้านเฉยๆ
นางบิว
ถ้าพี่รู้จริงอ่ะป่านเนี้ยพี่คงหาผัวได้แล้วไม่ขึ้นคานจนแก่แบบนี้หรอก
นางบิว แกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันฮะเป็นคนนอกหัดเจียมตัวซะบ้าง
พี่นั่นแหละคนนอกตื่นได้แล้วค่ะเดวอ่ะเขามีลูกมีเมียแล้วมีครอบครัวเป็นของตัวเองถ้าพี่ไม่มีครอบครัวเป็นของตัวเองเนี่ยก็อย่ามาสร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัวคนอื่นเขา
เดว ดูเมียแกพูดสิ
ไม่ต้องพูด คุณไม่ต้องว่าอะไรฉันทั้งนั้นอะที่ฉันพูดเนี่ยฉันพูดถูกทุกอย่างแล้วถ้าคุณยังเห็นว่าพี่สาวของคุณดีกว่าฉันคุณก็ให้พี่สาวของคุณมาทำหน้าที่แทนฉันเลย เดว ฉันหมดความอดทนละ ฉันขอหย่าแล้วกันนะ
แม่
บิว บิว
เดวปล่อยมันไปไม่ต้องไปง้อมันเชื่อพี่
ไม่นะพ่อต้องไปตามแม่กลับมานะหนูขาดแม่ไม่ได้
ชีต้าหนูไม่มีแม่เนี่ยหนูก็อยู่กับพ่อไงจ๊ะแม่นิสัยแย่ๆแบบนั้นอะปล่อยไปเถอะ
ไม่ แม่หนูเป็นคนดีแม่ดูแลครอบครัวแม่ทำงานบ้านคนเดียวแม่ทำอาหารที่ทุกคนอยากกินแม่สอนการบ้านหนู พ่อหนูขาดแม่ไม่ได้พ่อต้องไปตามแม่กลับมานะพ่อไม่รักแม่แล้วหรอ
ไม่นะเดว แกเลือกเอา ว่าแกจะเลือกพี่หรือแกเนี่ยจะเลือกเมียแก
ถ้าพ่อเลือกป้าแอนหนูจะไปอยู่กับแม่
ชิต้า
พ่อไปอยู่กับพี่สาวของพ่อเถอะค่ะหนูจะไปอยู่กับแม่ของหนู
ชิต้าลูกชิต้า
เดว
เพราะพี่คนเดียวเลยอะ ทำให้ผมกำลังจะเสียครอบครัวผมไปอะ แต่ผมรู้แล้วอะพี่ ว่าอะไรสำคัญที่สุดตอนเนี้ย ผมว่าพี่กลับไปซะ
ไอ้โมเดล นี่แกเห็นคนอื่นสำคัญกว่าพี่เหรอ
พี่แอน พี่อะคือคนอื่น
ไอ้โมเดล ไอ้เดล
แม่รอหนูด้วย
ชีต้า
ถ้าแม่ไปหนูก็จะไปกับแม่
ไม่ได้นะชีต้า หนูต้องอยู่กับพ่อนะลูก อยู่กับพ่อสบายกว่าอยู่กับแม่
ถ้าแม่ไป แล้วใครจะสอนการบ้านหนู ใครจะทำกับข้าวอร่อยๆให้หนูกิน
บิว บิวผมขอโทษอ่ะ คุณอย่าไปแล้วนะบิวนะ กลับบ้านเรากันบิวนะ
แล้ว พี่สาวคุณล่ะคะ
ผมไล่เขากลับบ้านไปแล้ว บิวครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ฟังคุณเลยอ่ะผมฟังแต่พี่สาวผม จนทำให้ผมเกือบเสียคุณกับลูกไปแล้วอ่ะ ผมขอโทษนะบิว คุณยกโทษให้ผมนะครับ ตอนนี้ผมคิดได้แล้วว่า คุณกับลูกอะ สำคัญที่สุดในชีวิตผม คุณกับลูกคือครอบครัวผม
ฉันยกโทษให้คุณค่ะ
ขอบคุณนะบิว ขอบคุณมาก ผมรักคุณนะบิว ขอรักหนูนะลูก
เอาน้ำอัดลมมาส่งจ้ะเฮีย
เออขนลงมาเลยนี่เฮียกำลัง checklist อยู่พอดีเลย
จ้ะตาพี่แอน
มา ไหวไหมเดี๋ยว
โอ๊ยเฮียจ๋าช่วยหน่อยจ้า
เอามา
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมน้ำอัดลมมันหายไปแพ็คหนึ่งอะเอามา5 แพ็คไม่ใช่หรอ
มีอะไรเหรอบิว
พี่แอนตอนที่เราขนน้ำอัดลมขึ้นรถอะพี่เราขนมากี่แพ็คนะ
ก็5 แพ็คไงทำไมหรอ
แล้วมันหายไปไหนแพ็คหนึ่งอะพี่
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไงตอนพี่ขนขึ้นรถอะพี่ก็นับครบแล้วนะ
นั่นน่ะสิพี่ฉันจำได้ว่าฉันเนี่ยก็นับแล้วนะ
หรือว่าเราจะทำหล่นระหว่างทางอะ
ก็เป็นไปได้นะพี่ เฮียจ๊ะ คือวันนี้ฉันขอโทษนะจ๊ะคือฉันส่งน้ำอัดลมไม่ครบตามที่เราตกลงกันไว้อะจ๊ะ สงสัยว่าจะทำหล่นระหว่างทางที่ขับมาจ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คราวหน้าคราวหลังเนี่ยก็ระมัดระวังให้มากกว่านี้แล้วกัน มี4 แพ็ค ก็เอา4 แพ็คนี่แหละมาขนเข้าไปเลย
จ้ะ ขอโทษจริงๆนะจ๊ะเฮีย
จ้ะ
พี่
เฮียฉันไปก่อนนะ
จ้ะ
สวัสดีจ้ะ
จ้ะ
โอ้ยเฮีย รับซื้อน้ำอัดลมไหม พอดีฉันปาร์ตี้แล้วกินไม่หมดอ่ะก็เลยมาขายต่อ
ไม่เอาอ่ะเฮียมีแหล่งรับซื้อแล้ว
โอ้เฮียผมไปขายที่ไหนก็ไม่มีใครเขารับซื้อเลยอ่ะ
แล้วใครเขาจะรับซื้อเนี่ยน้ำอัดลมแพ็คเดียวเนี่ย
เอางี้เฮียปกติเนี่ยเฮียรับมาแพ็คเท่าไหร่
ก็285 บาทอ่ะ
เอางี้ฉันขายเฮียแพ็คก็250เอาไหม
ข้าวก็ได้
yes ขอบคุณครับเฮีย
250นะ
ครับ
ถ้าราคานี้เนี่ยเอามาขายเฮียอีกนะเดี๋ยวเฮียรับซื้อ
ได้เลยเฮีย โอ้
พี่แอน วันนี้ไม่ต้องขับเร็วมากนะพี่ ฉันกลัวแพ็คน้ำอัดลมมันหล่นหายอีกอะขาดทุนแย่เลย
เออรู้แล้ว
เฮ้ยพี่แอนระวังหลุม
โอ๊ย ขอโทษทีพี่ไม่ทันเห็นน่ะ
พี่แอนจอดก่อนเลยพี่ เดี๋ยวฉันขอเช็คแพ็คน้ำอัดลมก่อน ฉันกลัวมันหล่นอีกอะ
เออ
1 2 3 4เฮ้ยพี่แอนมันหายอีกแล้วอะ
อะไรนะ หายอีกแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไงอะพี่ว่าพี่ก็ขับช้าแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามันหล่นอะพี่ก็ต้องได้ยินเสียงดิ
เฮ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวพี่รอฉันก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับไปดูก่อนนะพี่เผื่อมันตกอยู่แถวนี้อ่ะ
พี่ไปด้วย
ไป น่าจะตกแถวนี้นะพี่
เฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ย
นี่ไงบิว
เดี๋ยวนะพี่แอน ฉันว่าไม่ใช่ละ ฉันว่ามีคนตั้งใจเนี่ยขโมยแพ็คน้ำอัดลมของเรา
อืมจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ไปก่อนเว้ย
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้หัวขโมย ฉันบอกว่าให้หยุดไง
หยุดก็โง่ดิวะ
โอ๊ยเฮ้ยบอกให้หยุดไงโถ่เว้ยโอ๊ย
เฮีย ฉันเอาน้ำอัดลมมาขายอะ
นี่ตุกตุกเรือเหรอ
อ๋อใช่ตุกๆฉันเองเฮียฉันเอามาทั้งหลายแพ็คเลยนะเฮียรับปากฉันแล้วไม่ใช่เหรอว่าถ้าฉันขายแพ็คละ250เนี่ยเฮียรับซื้อหมดเลย
เออเฮียจำได้ ถ้างั้นลือรอสักครู่นะ เดี๋ยวอัวโทรเรียกลูกน้องมาช่วยขน ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ มีคนขับตุ๊กๆเอาน้ำอัดลมมาขายน่ะมาช่วยเฮียขนหน่อยเร็ว ก็ใช่นะสิ ใช่ รีบมาด่วนเลยนะแล้วเอาเพื่อนมาขนด้วย งั้นเดี๋ยวเราลูกน้องเฮียมาขนลงสักครู่นะ
รับทราบเฮีย เฮียลูกน้องเฮียมาจากไหนเนี่ยทำไมมันนานจัง
ใจเย็นๆเดี๋ยวคงถึงแล้วล่ะ
ฉันว่าเดี๋ยวฉันขนลงเองดีกว่าอย่ารอเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวให้คนงานมาขนลงดีกว่า
โอ้เฮียฉันรีบเดี๋ยวฉันขนเองดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รออีกนิดนึงนะ
ทำไมเหรอเฮีย
เอางี้ ถ้าลือยอมรอนะเดี๋ยวเฮียเนี่ยจะรับซื้อจากราคา250เป็น280เลยอ่ะ
จริงเหรอเฮีย หุย เอ๊ะ เฮียจะเพิ่มเงินให้ฉันเพียงแค่เพราะว่าอยากให้ฉันรอ ไม่ใช่นะเฮียฉันว่ามันแปลกๆนะ
เออ
นี่เฮียไม่ได้เรียกลูกน้องมาจริงๆใช่ไหมฮะ
เฮ้ยไม่ใช่นะเฮียเรียกลูกน้องมาจริงๆ
หยุด อย่าขยับ
เชี่ยตำรวจโอ้ยเฮียหลอกฉันเหรอวะ
แกโดนจับแล้วข้อหารักทรัพย์ผู้อื่น
หืม ไอหัวขโมยสารเลวแกกล้ามากนะที่ขโมยของฉันมาขายเนี่ย
เฮียฉันต้องขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะที่โทรบอกพวกฉัน
ฮะนี่พวกแกรู้จักกันด้วยเหรอเนี่ย
ก็ใช่สิวะ สองคนเนี่ยเขามาส่งน้ำอัดลมให้เฮียทุกวัน เฮียมองตุ๊กตุ๊กแวบเดียวก็รู้แล้วว่าลือขโมยของเข้ามา
ฉันว่าเรารีบแจ้งตำรวจก่อนดีกว่าพี่
เออก็ดีแต่ว่าเดี๋ยวพี่โทรบอกเฮียก่อนดีกว่าว่าวันนี้ไม่ได้เอาน้ำไปส่ง
ฮัลโหลว่าไงแอน
เฮียวันนี้พวกฉันไม่ได้เอาน้ำอัดลมไปส่งนะเพราะว่าฉันโดนขโมยของแล้วก็โดนขโมยรถด้วยอะจ้ะ
ฮะ จริงเหรอ แล้วนี่ไปแจ้งตำรวจหรือยังเนี่ย
ฉันกับน้องกำลังจะไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละจ้ะแต่ว่าฉันโทรมาบอกเฮียก่อนกลัวว่าเฮียจะรออ่ะ
เออเออเออ ไม่เป็นไร รีบไปแจ้งตำรวจเถอะ
จ้ะจ้ะ ฮัลโหลค่ะเฮียว่าไงคะ
ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่โรงพักไงเฮียมาแจ้งความอ่ะ
มีคนขับตุ๊กๆเอาน้ำอัดลมมาขายน่ะมาช่วยเฮียขนหน่อยเร็ว
ฮะ หมายความว่าไงคะเฮียคนที่ขับรถตุ๊กตุ๊กส่งน้ำอัดลมแถวเนี้ยก็มีแค่ฉันสองคนนะคะ
ก็ใช่นะสิ
อย่าบอกนะคะเฮียว่าตอนเนี้ยขโมยอ่ะมันขับรถตุ๊กตุ๊กของฉันไปขายน้ำอัดลมให้ที่ร้านเฮีย
ใช่ รีบมาด่วนเลยนะแล้วเอาเพื่อนมาขนด้วย
ได้ค่ะเฮียเดี๋ยวฉันจะเอาตำรวจไปด้วยค่ะแต่ว่าเฮียเนี่ยถ่วงเวลามันไว้ก่อนนะคะ คุณตำรวจคะฉันรู้แล้วล่ะค่ะว่าขโมยมันอยู่ไหนฉันว่าคุณตำรวจรีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวมันจะหนีไปซะก่อน
โถ่เอ้ยไม่น่าพลาดเลยกูโชคไปเข้าข้างเลยจริงๆอะ
โชคเขาไม่เข้าข้างคนเลวหรอก แต่ถ้าเข้าคุกเนี่ยไม่แน่ คุณตำรวจคะ เอาตัวไปเลยค่ะ คุณตำรวจ
ไอ้คุณตำรวจเบาๆดิผมเจ็บนะ
ไม่ต้องสมอยไป
ปล่อยผม